ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องเลย แต่งครั้งสุดท้าย กับพี่ เจ้าแต่ง ครั้งนี้ ดีแน่ พี่จะเป็นคน ลบรอยแผล จะขอดูแล รักใคร หยุดร้องไห้ โหยหา ให้พี่ รักษา แผลใจ ไม่ต้องร้อง ไม่เป็นไร ต่อไปนี้พี่ใหญ่จะดูแลแพรเอง ไม่ต้องร้องไห้นะ ไม่ต้องกลัว
แม่ รอแม่ด้วยแม่
แพรวปล่อย ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
พี่ใหญ่เดือดร้อนเพราะเธอ
ทำไมทำแบบนี้ แพรวไม่อยากแต่งงานกับพี่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
แพรไม่รู้ ว่าแพรจะมีชีวิตต่อไปเพื่ออะไร พี่ใหญ่เป็นคนดี แพรมันไม่มีค่าคู่ควรอะไรกับพี่ใหญ่เลย ถ้าการแต่งงานในครั้งนี้ พี่ใหญ่แต่งงานเพราะว่าพี่ใหญ่สงสารแพรว พี่ใหญ่ไม่ต้องแต่งงานกับแพรวก็ได้นะคะ แพรวตัดสินใจแล้ว ว่าแพรวจะเป็นคนเดินออกไปจากบ้านหลังนี้เอง